สวัสดีครับอีกหนึ่งคลิปครับทีมงานเฮาย้ายเวทีได้วังเว้นนี่ได้ยินว่านะครับที่แรกตั้งสีแล้วแล้วเด้พี่น้องนะครับตั้งเวทีสีแล้วเราจะพาเพิ่นว่าให้ตูดไปอีกจักน้อยเพอสิมีเวทีมาเสริมอีกอีหยังนี่ล่ะเพิ่นว่านะครับได้ยินเขาเจ้าเว้ากันเนาะวันนี้เป็นงานน่าจะเป็นงานฟรีนะครับเนี่ยมีรถห้องน้ำด้วยนะครับอยู่ปราจีนคือเก่าครับพี่น้องครับอยู่แถวโรงงานนะครับอะไรสักอย่างนี่แหละแถวนี้นะครับพี่น้องนะครับในสถานที่เวทีเฮาเมื่อเช้านะว่าตั้งแล้วแล้วได้ยินว่าปูเปลี่ยนแล้วเด้ประมาณซ้ำนี่แหละเพิ่นว่าให้ย้ายเวทีก็เลยได้ย้ายไปใหม่อีกนะครับพี่น้องก็สิอาจสิซ่าแหน่จักหน่อยเด้อบัดนี้เด้อบ่เป็นหยังดอกเป็นงานเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพเพิ่นสั่งการสั่งงานแล้วนะครับอาจสิแล้วซ่าแหน่ก็บ่เป็นหยังดอกนะครับก็เล่นสามทุ่มเหมือนเดิมนะครับเพิ่นว่าสิมีเวทีมาเสริมเวทีอันคอนเสิร์ตอีหยังนี่ล่ะครับน่าจะมีมาอีกเวทีหนึ่งหรือจังใดนี่แหละนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องตอนนี้ก็ทีมงานเฮาก็อยู่ทั้งปีกัดฮอแต่อันตื่นอาบน้ำอาบในกันนะครับพาพระเอกต่อโศกไก่ย่างสร้างน้อยโลโก้ไปอาบน้ำอยู่วัดวังหัน
สวัสดีค่ะ
นะครับ
ขอบคุณไอ้หลอยเด้
เออสุดท้ายไล่สดขายขนมซอยกูบักกี่ตัวขายขนมมึงถามว่ากี่ตัวขายขนม
อ เอาอย่างไม่นางน้ำกัน
มึงถามว่ากี่ตัว
แต่จะไปฟังน้ำหมองสีหน้าเขา
นี่
เดี๋ยวมาขายถอขนมน่ะ
ได้ซื้อนางเด้อ
จักหน่อยไล่สดขายขนม
ไม่ได้มาสีได้นางฟรีเด้อ
เดี๋ยวมาแพ็คไปต้องพอ
อืมถ่ายคลิปแล้วก่อนเอากินข้าวกินน้ำไปอาบน้ำหลวงพ่ออันได้ใส่บาตรให้เพิ่นบ่ล่ะ
บ่
เนี่ยจังซั่นแหล้วบ่จักความ
เพิ่นบ่เห็นตู้บริจาค
บ่ได้ตู้บริจาคดอกใส่ยามหลวงใส่ยามหลวงพ่อน่ะแล้วถือ
เอาเขา
เพิ่นมารับ
ยามหลวง
มันผิดศีล
เพิ่นมารับปัจจัยเพิ่นมาไปเงิน
มันผิดศีลถวายเงินมันผิดศีล
เด้ ว่าต่อไปเออเอาเอาเอา
เอาเอาให้ดังมันเอา
อืมตับไก่บ่สุกอ่ะตับไก่บ่สุก
ครับบ่เสียไม่เป็นหยัง
กินโลด
ก็ยังมามันเป็นแดงๆเอาท่าสีแดงมันบ่สุก
มันเป็นตับ
อืมเห็นบ่
เสีย
เอากินข้าวกันเดี๋ยวจังสิมาไล่สดน้ำขายขนมวันนี้มีขนมมาสิบกระปุกวันนี้ลูกอืมโอ้ลูกสาวข่อยกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ลูกอาบน้ำยัง
เพิ่งลงจากรถเลยค่ะพ่อ
เดี๋ยวไลฟ์สดขายขนมกับพ่อเดี๋ยวพ่อจะขายขนมอีกสักครู่เดี๋ยวพ่อไปถ่ายคลิปก่อนเอ้าแม่ไปลิ้นนอนแอดแลดเลย
เย็นพ่อ ลมมัน
เพิ่นฝากเขาซื้อของอยู่เด้เขาซื้อมาให้แล้วเด้อแม่ไปลิ้นเด้อป้าดพุ่นน่ะสถานที่เฮา
หิวน้ำมากเลยไม่มี
จะไปจอดนู่นแหละวันนี้ไปจอดไกลๆนู่นแหละต่อไฟเข้ามานะครับหลังเวทีกว้างวันนี้นะครับไม่ต้องห่วงกว้างกว้างมากเลยไม่แคบนะครับแต่สักครู่พ่อมาพ่อไปถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยวมาไลฟ์สดขายขนมด้วยกันเผื่อมีคนซื้อให้น้องเพลงพินสักหนึ่งกระปุก
ปกติกับซิปอยู่เด้อ
ว่าโอ้กระปุกละร้อยห้าสิบกระปุกใหญ่มากกระปุกเบ้อเร่อเลยกินได้เป็นเดือน
โอ้ย อันนั้นน่ะหนูว่าไปแจกเด็กหน่อยเด้อ
อ่าอันนี้กินได้เป็นเดือนลูก
อันรอบชื่อหนูไปแจกเด็กหน่อยอยู่บ้านเด้อ
เต้รอบก่อนแม่นวะ
ที่บ่เบอร์
โอเคเดี๋ยวรอบนี้กระปุกใหญ่ แต่ไปรอเบิ่งก่อน พาไปเบิ่งทางผลก่อนพี่น้องครับผมนะครับพี่น้องครับบรรยากาศในงานเฮ้ามื้อนี้นะครับงานใหญ่มากสถานที่กว้างขวาง นะครับ ทีมงานของเรากำลังลงเวทีอยู่ตอนนี้นะครับ มีรถห้องน้ำพร้อมพี่น้อง อันนี้คือจังเพิ่นบวงสรวงอหย่างนั่นแหละครับตัวนี้ นะครับเนี่ยเพิ่นบวงสรวงวังเว้นเนี่ยมั้งนี่นะครับ บวงสรวง อันนี้รถห้องน้ำนะครับคันนี้นะครับ โอ้แดดแดดแดด นี่ครับรถห้องน้ำ รถห้องน้ำพ่อใหญ่ไพ่บ่นี่ <laughs> ก็เจ้าเฮ็ดอะไรดีดีพี่น้องครับเอาขอกมาเฮ็ดคือจังอัน สนามหมาคือจังอหย่างนะครับเขาเจ้าเอาขอกมาเฮ็ดเป็นหัวเลย นะครับเก็บง่ายเก็บสะดวก นะครับ โอ้มีบูธเบียร์พร้อมนะครับทั้งพี่ มีซุ้มเบียร์พร้อม ไปเดี๋ยวจะลอยผ้าไปยางเบื้องหน้าเวทีจะเข้า นะครับ รถทีมงานเราคันไหนลงของเสร็จก็จะออกมาจอด ข้างนอกนะครับ โอ้ไปจอดอยู่น้ำกันหมดหลายๆคันผมนะครับ
ไอ้ตะกี้ทุ่มน้ำมันดี
วันนี้อากาศดีครับแดดอยู่แต่ว่าบ่ฮ้อนเมื่อวานในฮ้อนนี่ลีครับมื้อนี้บ่ฮ้อนนะครับมื้อนี้เป็นอากาศดี นะครับเป็นเย็นดีครับวันนี้นะครับ <coughs> แดดอยู่แต่ว่าไม่ร้อนนะครับ อ่ะทีมงานเวทีเครื่องเสียงเราก็ อาจศีรษะในจักหน่อยมื้อนี้เพราะว่ามันได้ย้ายที่แรกลงแล้วเลยได้เพิ่นว่าให้ให้เลื่อนว่าจันได้ยินว่า นะครับให้เลื่อนจานลอยกันมาบ่ทันดอกตอนเพิ่นลงที่แรกนะครับบ่รู้ว่าเพิ่นตั้งหม่องใดจุดใดเนาะ นะครับแต่ว่าตอนนี้เพิ่นเลื่อนมาตั้งพีแล้วนะครับจานลอยมาท่านตอนนี้นะครับพี่น้อง พี่รถห้องน้ำอีกคันหนึ่งพี่น้องสองคันนะครับรถห้องน้ำเพิ่นเอาไว้บริการ ทีมงานแขกไปไทยมาแล้วก็บริการหมอลำนำ นะครับหลังเวทีเรา น่าจะเป็นโต๊ะจีนนะครับดูดูแล้ว น่าจะเป็นโต๊ะจีนนะครับเนี่ยเพราะว่า ทีมงานแม่ครัวกำลังเตรียมเครื่องนะครับเตรียมของน่าจะเป็นโต๊ะจีนนะครับวันนี้ พองานโต๊ะจีนอีกแล้วครับพี่น้อง นะครับเมื่อคืนงานเก้าอี้นะครับเมื่อคืนงานบุญงานวัดเมื่อก่อนกับงานโต๊ะจีน นะครับเมื่อนี้กับมางานโต๊ะจีนนะครับพี่น้องครับเนี่ย ทีมงานเครื่องเสียงกำลังจะลงนะครับกำลังจะเอาเครื่องเสียงลงนะครับตู้ลำโพง ครับ ทีมงานติดตั้งเวทีนำทีมโดยพ่อหัดหรือว่าช่างหัดนะครับ เมื่อคืนขอบคุณที่ ใช่ซีนะครับเมื่อคืนนี่เหมาขนมให้ทีมคอนวอยนะครับมื้อนี้มีอยู่สิบกระปุกเด้อมื้อนี้เด้อนะครับ แล้วจะนอนสิไล่สดอยู่ นะครับ จวดจัดจวดจัด คือว่าที่แรกได้ได้ตั้งใส่ก็พอ
ที่แรกเพิ่นมามันบอก ตั้งนี้
คือว่าใกล้สิแล้วแล้วได้ง่ายสิ
เอาไปซ้ำนี่ละ
ว่า
ลืมหมด
ได้ซ้ำเนี่ย
ได้ซ้ำนี่แต่ว่าบ่ทันมีบันไดอยู่
เออขั้นสันมันขั้นสันมันแปะแล้วละป่านนี้เนาะ
ก็สั่นไปใช้ฉากแล้ว
เออเออเอาเอาเอาบ่ไปยังจะพาเพิ่นสั่งเอง ท่านอยู่ดอกบ่ท่านกัดบ่ไปยังเพิ่นเข้าใจอยู่
คือต่อรองกับเพิ่นแล้ว
เออ
หมอเวลาสองทุ่มแต่ว่าที่จริงแล้วมันสิแล้วก่อนนั้นอยู่แต่ว่าเราต้อง
ครับผม อ่า
การไว้ไกลๆก่อน
โอเคครับ
คือตามนั้น
ตามนั้นเนาะครับครับท่านอยู่ดอกสองทุ่มสามทุ่ม อ่ะโอเคครับ นี่แหละครับพี่น้องกันจะว่าเพิ่นสั่งเฮาก็เฮ็ดให้ตามเพิ่น นะครับเพิ่นก็รับรู้รับทราบนะครับเวลาอาจจะคลาดเคลื่อนนะครับถ้าอย่างนี้ก็คือทางหมอลำกับเจ้าภาพประสานกันแล้วก็ โอเคนะครับ คือคนมาเบิ่งหมอลำหาละงานอ้าว คือตั้งเวทีนั่นแล้วแท้ว่าซั่นว่าครับเฮาต้อง ทางเจ้าภาพเพิ่นก็สิได้บอกถือว่าอ๋อจังซั่นจังซี่นะครับเฮาก็ สิได้แจ้งพี่น้อง <coughs> ผู้ถามมาฟังลำก็สิได้ฮู้นำเนาะครับเนาะคือจังจังซี่จารย์เราก็ถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งนำ นะครับ อ่าบัดสิว่าเอาคือตั้งนานแล้วแท้ คือจังมาอันใกล้ๆนึงบัดสิว่านะครับก็เลยขออนุญาตบาดคำนะครับบอกพี่น้องผ่านคลิปนี่ล่ะนะครับจริงๆก็ตั้งแล้วประมาณซ้ำนี่ล่ะบ่หัดเพิ่นว่าแต่ว่าทางเจ้าภาพเพิ่นว่าอยากให้เลื่อนมาตั้งพี่หน่อยนึงเพิ่นก็เลยเอาเข้าใจกันแล้วนะครับก็เลยเลื่อนให้เพิ่นนะครับเนาะเอาท่านอยู่ดอกพี่น้องสองทุ่มสามทุ่มท่านอยู่ดอกบ่มีปัญหา นะครับสำหรับมื้อนี้ นะครับทีมงานเฮากัน อยู่ทางพี่ละอยู่ทางกบินบุรีคือเก่าคือเดิมนี่ละพี่น้องนะครับ <coughs> ทั้งกบินบุรีทั้ง ปราจีนนะครับ พรุ่งนี้ก็จะได้เดินทางกลับนะครับมุ่งหน้าพุละปลายทางศรีสะเกษนะครับวันที่สามสิบเราก็จะได้ไปทำการแสดงกันที่ศรีสะเกษนะครับผม ก็ลูกพี่ออกสู้ๆสู้ๆ <laughs> เอาขนมออก <laughs> ก็ได้ก้มหูแล้วว่าได้ยินอย่างแล้ว เอาตามนี้ล่ะพี่น้องนะครับคลิปนี้ก็สิขออนุญาตบาดครับเอาซ้ำนี่สากอนนะครับเดี๋ยวสิไปไล่สดขายขนมกันเด้อบาดนี้เด้อเอาเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับจวดจวด